ปากนั่นแหละถูกต้องที่สุดเอามาค่ะจ้ามีมีสำหรับ โอเคจ้าสวยๆอ่ะ ไม่ใช่ เขินยังไงเขิน นอนยังไงนอน ร้องไห้สิ หัวเราะ ยิ้ม ปากจู โกรธ number one mini heart กอดอกกอดอกกอดอกปากจูด้วยแบบนี้ ทำเหมือนกระต่ายยังไง ปิดตา ยกขึ้น โอเคตามนั้นรู้เรื่องเข้าใจ Give me five โอเค ไหนจมูก นั่นไหนปาก ไอ้นั้นหัวค่ะไหนปากอยู่ไหนปากไหนจมูก เช็ดเลยเช็ดปากนั่นแหละถูกต้องที่สุดเอามาค่ะจ้ามีมีสำหรับ โอเคจ้าสวยๆอ่ะ